สวัสดีครับผม พบพ้อบ่าวญ้ออีกแล้วพี่น้อง มาไล่มองนะ ในการอยู่มองก็ขาดมัน <laughs> ไล่เข้าไปผิดหลวงจักหน่อยครับพี่นี่ มีฮอดแข้พี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนกัดสองตัว ในฮอดแข้ <laughs> นะ เบิ่งก่อน ไล่มองร่องหนึ่งครับ 6 กับ 12 คือเก่าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮ็ด 4 กับ 8 ครับ ได้การแล้วพี่น้องนี่ 6 เซนกับ 8 เซน อันก็ 12 เซนพี่น้อง ได้การ ได้การ มีทั้งปลาหมากบาน ปลาตัวเดียวครับ ครบ ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง ปลานางปลาเนื้ออ่อนโลละ 300 พอดีเขามันขายกันเนาะ แต่ผมขาย 250 อันนี้ปลาหมากฟาง นี่ปลาย่างครับ ปลาย่าง เดี๋ยวฮอดแข้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แข้น้อย โอ้ย แข้จัก 5 โลนี่ได้แม่เนาะ นี่ปลาอีแป๊ดครับนี่ มาแถวภาคกลางเพิ่นเอิ้นปลาตะเพียนหางแดงเนาะ นี่ ตะเพียนหางแดงเหรอ ปลาอีแป๊ด อันนี้ปลาเตอ ปลานกเขา ปลาเตอ บ่แม่น ปลาเตอก็บ่จักแหละ ปลาหมากฟางอันนี้ นี่ปลาหมากฟางได้สองตัวพี่น้อง ปานปลาทู เอ้ย ปิ้งคักขนาดเดียวพี่น้องเด้นี่ คั้นที่ๆ เนาะ บ้องมันที่ๆ นี่ เซาะเกล็ดเนาะ ว่าปิ้งมันนี่ก็กินได้อยู่ครับ ยังก้างน้อยมันหลายครับพี่น้อง อันนี้ก็ปลาเก้ง มีฮอดแข้ ได้การแล้วพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ